ครับกลับมาพ้อกันคือเก่านะครับผมมาพ้อกันคือเก่านะครับ กับช่อง Chaiwat Channel นะครับผม วันนี้เราก็จะมาเฮ็ดเมนูนะครับผมเฮ็ดส้มเนื้อหมูนะครับ ส้มเนื้อหมูนะครับเราเตรียมอุปกรณ์แล้วครับ นี่ครับเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับเนื้อหมูครับเราก็สิมาเฮ็ด กันเลยนะครับผม นี่ครับผม เตรียมเฮ็ดเลยนะครับ ครับเทิงเฮ็ดเทิง ถ่ายวิดีโอนะครับผม ก็สิอยู่ประมาณนี้ครับ เราไปชมกันเลย ไปเฮ็ดไปทำกันเลยพ่อแม่พี่น้องว่าจะเป็นแบบใดว่าสิออกมารูปแบบใดเป็นตากินบ่หรือว่า เป็นแบบใดนะครับ ครับ ไปทำกันเลยครับ แก้ว เริ่มทำกันเลยนะครับ ครับ กระเทียมนะครับกระเทียม ลงไป เข่าลงไป เข่าลงไป น้ำตาลทรายลงไป จักหน่อย ลงน้ำตาลทรายเรียบร้อยแล้ว ผงชูรสลงไป ผงชูรสลงไปเรียบร้อยแล้วเรา ขยี้ ให้เข้ากันนะครับ จนกว่าสิเหนียวนะครับเราคนให้เข้ากันนะครับ เราก็จะได้นี่นะครับพี่น้อง นี่นะครับเราก็จะได้รูปแบบนี้นะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับผม ครับ ก็ทำเสร็จแล้วนะครับ เป็นไงครับเป็นไง